สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้เวลานี้ก็ ปกติทั่วไปมาแจก wallet ใครยังไม่เคยได้เอาใจช่วยนะคะ ใครยังรับไม่เป็นก็ดูที่ต้นคลิปได้ เพราะว่าต้นคลิปจะมีบอกวิธีการรับอยู่ ก็เอาใจช่วยนะคะ เอาใจช่วยจริงๆ การแจก wallet ก็อย่างที่บอกว่าจะพยายามมาแจกให้ได้ทุกวัน แจกมากแจกน้อยก็เอามาแจกให้ ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่ซีเรียสว่าได้หรือไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการพูดคุยปกติประจำวันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะ หลายคน หลายคนสอบถามกันมาเกี่ยวกับ การแจก wallet ไม่ว่าจะเป็นน้องสแน็คแจ็คเองอ่ะน้องสแน็คแจ็คคือคนแรกที่เขาถามมา แล้วอีกคนนึงที่เขาถามมาเมื่อวานนี้ก็คือ เอ่อที่ใช้ชื่อว่า เดี๋ยวนะสิ ดูสิลืมชื่อน้องเขา น้อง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 สิริโชคอ่ะสิริโชคก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถามเกี่ยวกับการแจก wallet มา แล้วก็น้องฝน น้องฝนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ถามเกี่ยวกับการแจก wallet มา คือโดยรวมๆก็คือประมาณว่า พี่แจกเยอะไปไหม พี่แจกบ่อยไปไหม แจกขนาดนี้พี่เอ่อเข้าเนื้อไหม พี่ขาดทุนไหม พี่เสียดายเงินไหม พี่โอเคไหม ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยกัน คือการแจกนุชก็พูดในหลายๆคลิป หรือแทบทุกคลิปเลยว่า การแจกอะ เอ่อซองที่นุชเอามาสร้างอะมันเป็นเงินที่นุชได้จาก ค่าคอม ได้ค่าคอมจากเว็บจากแอปที่เอามาลงให้ แล้วคนที่ดูคลิปเขา เขาช่วยกันสมัคร พอช่วยกันสมัครเยอะมันก็มีค่าคอม มันก็สามารถเอามาแจกแบบนี้ได้ แต่ถ้าลงเว็บไหนไปก็เงียบ แอปไหนไปก็เงียบ อันนั้นน่ะขาดทุนแน่ อันนั้นน่ะเข้าเนื้อแน่ แต่ว่าการที่เราใส่รหัสแนะนำมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ถอนทุกวัน คือมันก็ยังมีรายได้จากเว็บจากแอปที่นุชทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถาม การเล่นเกม การทำนู่นนี่นั่น หรือแม้แต่ การรับงาน อันเนี้ยก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน ก็มันหลายทางอะค่ะนะ มันไม่ใช่มีแค่ มันไม่ใช่มีแค่ แค่เขาเรียกอะไร แค่ค่าคอม เพราะว่าอย่างที่บอกบางเว็บบางแอปที่เอามาลงมันก็ไม่มีค่าคอมนะ หรือบางเว็บบางแอปเอามาลงค่าคอมมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย เพียงแต่ว่า มันเหมือนเป็นการ พูดคุยกันประจำวันนะ อันนี้ก็ โอเค พี่โอเค พี่ไม่ซีเรียส พี่ ไม่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่า ก็รับปากไปแล้วว่าจะพยายามมาแจกให้ได้ทุกวันก็จะแจกให้ได้ทุกวันละกันนะคะอ่ะการแจก wallet ในครั้งนี้พิเศษหน่อย วันนี้มีเจ้าภาพ วันนี้มีเจ้าภาพเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องฝน น้องฝนเขาทักมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะเขาบอกว่าเออเห็นพี่แจกแล้วหนูหนูก็อยากร่วมแจกด้วย แต่ว่าหนูมีรายได้ไม่เยอะหนูแจกร่วมเท่านี้เท่านั้นได้ไหมคือไม่ใช่ปัญหานะคะ เอาจริงๆ ถ้าใครอยากจะแจกอยากจะแบบ เอ่อมาร่วมกิจกรรมตรงเนี้ยแล้วตัวเองไม่มีช่องทางในการแจกก็สามารถทักมาหาหนูได้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะจะอาสามาสร้างซองให้นะคะ คือจะมากจะน้อยอ่ะมันก็เป็นน้ำใจนะ เราไม่ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขานะว่าแจกเท่านั้นเท่านี้ เพราะว่ามันเป็นเงินของเขา เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ได้อ่ะนะคะ ไม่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 ดราม่ากันนะ เรื่องเงินเรื่องเรื่องเงินมากหรือน้อยอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวขอสร้างซองก่อนละกัน การสร้างซองก็คือการสร้างให้คนดูคลิปเห็น ให้คนดูคลิปรู้ว่า เออ มันมีการสร้างซองจริงๆนะ ไม่ใช่สร้างซองแล้วให้คนดูคลิปทำตาม เพราะหลายคนดูคลิปทำตามแล้วก็มานั่งโวยวายว่าเงินใน wallet หมด ไม่น่าทำตามเลย ไม่น่าหลงเชื่อเลย ก็อธิบายไปหมดนะคะว่ามันเป็นยังไง เพียงแต่ว่าเราไม่ดูเราไม่ศึกษาเองแล้วเราก็แบบมาโวยวายมันก็ไม่ใช่นะอ่ะประมาณนี้ วันนี้ขอแจกอยู่ที่ห้าสิบนะคะห้าสิบนี้ก็ขอบคุณน้องฝนนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมการแจก wallet ในครั้งนี้ น้องฝนวันนี้น่าจะคอมเมนต์นะ ชื่อฝน เอ้ยชื่อ พี่อ่านชื่อเราไม่ออกชื่อไออะไรไอไอข้างหลังนี้แหละนะ ถ้าชื่ออะไรก็เมนพี่มาเม้นมาบอกพี่นิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวขอสร้างซองแล้วกันนะ ประเภทการสุ่มเหมือนเดิมจำนวนคนที่ได้รับซองเขาเป็นสี่สิบห้าคน สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอนสี่ทุ่ม ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอนสี่ทุ่ม วันนี้ลงลงคลิปดึกหน่อย การแจกดึกหน่อย เพราะว่าหลายคนอาจจะเลิกงานตอนสามทุ่มสี่ทุ่มก็จะได้มาร่วมรับกิจกรรมครั้งนี้ด้วยกัน จะได้มาร่วมสนุกด้วยกัน ใครที่ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วยให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ